ครับวันนี้เราก็จะมา ผสมเกสรอ่าสับปะรดสีนะครับ สับปะรดสี แอคเมียเนาะ เอ๊ะต้นพันธุ์ เป็นชานดินีไอไฮบริดนะครับ อ่านี้เราจะมาให้ดูการเตรียมเกสรตัวผู้เนาะ อันนี้ผมก็เตรียมไปบางส่วนแล้วแหละ เดี๋ยวจะทำให้ให้ดู สักดอกหนึ่ง สองสองดอกก็ได้ หาตำแหน่งก่อน นี่เห็นไหมครับ ใกล้ๆเลย อ่า ตัวนี้นะครับจะเป็นดอกของสับปะรดสีนะครับ ดอกของสับปะรดสีจะมีทั้งหมดสามกลีบนะครับตอนนี้มันเริ่มหุบแล้วครับ เมื่อเช้ายังบานอยู่ ดอกตัวนี้จะ บานจะบานบานไม่บานเยอะไม่บานให้เห็นชัดนะครับจะบานออกเป็น เล็กๆนะครับ จะมีอยู่สามกลีบนะครับเวลาเตรียมเกสรตัวผู้นะครับอ่าอันนี้อันนี้เป็นบางส่วนที่ผมเตรียมเตรียมไว้แล้วนะ นี่ครับ เกสรตัวผู้ เห็นไหม นี่อันนี้คือเกสรตัวผู้ของมันนะครับ จะเห็นเป็นผงขาวๆเนี่ยนะครับจะคือละอองเกสรตัวผู้นะครับผม เรามาดูการเตรียม ต้นพันธุ์กันนะครับเตรียมเอ่ออะไรนะครับเกสรตัวผู้ นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับเราก็ ดึงกลีบดอกของ สับปะรดสีออกก่อนนะครับจะมีทั้งหมดอยู่สามกลีบนะครับ เราซูมให้เห็นกันชัดๆเลยนะครับ สามกลีบนะครับ โอเคครับผม แล้วส่วนตัวนี้นะครับจะเป็น ตรงนี้จะเป็นเกสรเพศเมียนะครับ แล้วบริเวณเราๆนี้จะคือเกสรตัวผู้เนาะ อ่าการนี้เราเราก็ใช้ ใช้ฟอร์เซปนะครับ ในการหนีบเกสรตัวผู้ นี่ ครับ ก็จะได้เกสรตัวผู้มานะครับ ครับ แล้วก็ เอาใส่ไว้ในถุงนะครับ ก็หนีบออกมาให้มันหมดๆนะครับ อ่าหมดแล้วนะครับ มีดอกไหนอีกเอ่ยที่ยังไม่ได้ทำ ต้นนี้ต้นนี้น่าจะหมดแล้วนะครับ ดอกต้นนี้น่าจะหมดแล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูอีกต้นกันเลย ครับผมอันนี้ก็เป็นชานตินี่อีกตัวหนึ่งนะครับที่จะเอามาผสม เนี่ยครับ ลายใช้ได้เลยนะครับ สวยอยู่ แต่ไม่ค่อยดำ ครับตัวนี้เป็นดอกมัน ครับผม ตัวนี้ก็ดอกเริ่มหุบแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมให้ดู อ่าดอกต้นดอกดอกอันนี้ นี่นะครับ ดอกนี้นะครับ นี่เหมือนเดิมครับแล้วก็เก็บเกสรตัวผู้ก่อน เนาะ ดึงออกครับสามกลีบ โอ้วันนี้ลมแรงนะฮะ แล้วก็คีบเกสรตัวผู้ครับ ระวังระวังคีบโดนตัวเมียนะครับผม รวบครับเก็บใส่ถุงครับ นี่นะครับแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่ครับสังเกตเห็นไหมครับ เป็นผงๆขาวๆเนี่ยนะครับคือละอองเกสรตัวผู้นะครับเอาไว้ผสม นี่นะครับ อ่าเดี๋ยวเราให้ดูอีกนะครับ ดอกดอกนี้แล้วกัน ดอกนี้นะครับ แป๊บนึงนะครับกล้องไม่โฟกัส นี่นะครับ ก็เหมือนเดิมครับผม ดึงเกสรตัวผู้ออก เห็นไหมครับเนี่ย แป๊บนึงครับปรับ โอเคนะครับ หนีบเกสรตัวผู้ออกนะครับเอ้ยหนีบกลีบดอกออกนะครับ โอเคครับแล้วก็ ระวังหนีบโดนตัวเมียนะครับ นี่ครับเกสรตัวผู้ ครับผม เก็บครับ เอาใส่ถุงนะครับ เอาหมดหมดนะครับ ผมแนะนำให้ทำช่วงเช้านะครับเก้าโมงถึงสิบโมงนะครับดอกจะบานกำลังบาน นะครับดูอีกดอกหนึ่งครับ ดึงกลีบ เกสรตัวผู้ โอเคนะครับผม เราก็ได้มาละ ประมาณหนึ่งนะครับ นะครับเดี๋ยวดูขั้นตอนกันต่อไปเลยนะครับ ครับพอเราเตรียมเกสรตัวผู้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ มาเตรียมเกสรตัวเมียต่อนะครับ ใช้ทิชชู่นะครับฉับซับ ซับเกสรตัวเมียนะครับ เบาๆนะครับ ให้น้ำหวานมันออกเนาะ เพื่อไม่ให้มันเปียกเกินไปนะครับ โอเคครับเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ เอาเกสรตัวผู้ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาขยี้ นิดหนึ่งครับให้มันให้ให้ละอองเรนูมันออกมานะครับ นี่นะครับเราก็จะได้ละอองเรนู ของเกสรตัวผู้นะครับ ครับ หลังจากนั้นนะครับใช้ มีดปลายแหลมครับ ไปขูดเอา ละอองเกสรตัวผู้ของเรา ให้ติดตรงปลายมีดเนาะ โอเคครับ เราไปดูกันเก็บผสมกันเลย ครับผม เราก็จับ เกสรตัวเมียนะครับ แล้วก็เอาป้ายป้ายลงไปครับ ป้ายเกสรตัวผู้ลงไป อ่าดอกนี้ สองดอกนี้ เจ้าครับ เห็นไหมครับจะมีเกสรตัวผู้ติดอ่า อยู่ปลายมีดนะครับ ปลายลงไปครับ แล้วก็อีกดอกหนึ่งนะครับ ปลายครับ อ่าแค่นี้นะครับ เราก็ ผสมเกสรของสับปะรดสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ครับอย่าแล้วก็อย่าลืมติดแท็กด้วยนะครับว่าตัวนี้ผสมกับอะไรนะครับ พอดีผมได้ทำแท็กมาเนาะไม่ได้เอาแท็กมาด้วย ก็ เลยไม่ได้ติดหรือค่ามาติดที่หลังครับ โอเคครับผมขอบคุณนะครับทุกคนที่ รับชมนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้ก็จะให้ความรู้ ไม่มากก็น้อยนะครับผม มีอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ